สถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการ พว เป็นสำนักพิมพ์ผู้ผลิตและจัดจำหน่ายหนังสือเรียน และสื่อการเรียนการสอนที่มากด้วยประสบการณ์การผลิตหนังสืออนุบาลมากกว่า สามสิบ ปี ทุกชุดได้รับความนิยมอย่างสูงสุด ทางสถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการ พว ได้จัดทำหนังสือที่ดี มีคุณภาพทางการศึกษา คือ ชุดเสริมประสบการณ์ระดับปฐมวัย จุดเด่นของชุดเสริมประสบการณ์ระดับปฐมวัย มีตารางวิเคราะห์ และเกณฑ์การประเมินผล รูบิก มีภาพและตัวอักษรขนาดเหมาะสมกับวัย มีคู่มือแผนการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ ชุดเสริมประสบการณ์ระดับปฐมวัย จัดแบ่งตามระดับชั้น คือระดับชั้นอนุบาลหนึ่ง จำนวนหกเล่ม ระดับชั้นอนุบาลสอง จำนวนหกเล่ม และระดับชั้นอนุบาลสาม จำนวนหกเล่ม จัดใส่ในแพ็คซองพลาสติก ชุดกิจกรรมในแต่ละเล่ม เด็กจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเนื้อหาสาระต่างๆ เล่มถัดมาในระดับชั้นอนุบาลหนึ่ง คือชุดพัฒนาทักษะพื้นฐานการเรียนรู้ ระดับชั้นอนุบาลสอง และระดับชั้นอนุบาลสาม คือภาษาสำหรับเด็กปฐมวัย เล่มสุดท้าย คือ สเต็มเพื่อพัฒนาทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ซึ่งเป็นการบูรณาการศาสตร์ต่างๆ ได้แก่ S วิทยาศาสตร์ T เทคโนโลยี E วิศวกรรมศาสตร์ และ M คณิตศาสตร์ โดยระบุองค์ประกอบของหน้ากิจกรรมไว้ ดังนี้ ชื่อเรื่องสอดคล้องกับหน่วยตามหัวเรื่องสาระที่ควรเรียนรู้ คำสั่ง ระบุคำสั่งกิจกรรมชัดเจน จัดประสบการณ์และกิจกรรมที่บูรณาการ สตรีมศึกษา STEAM Education โดยใช้แนวการจัดการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับการทำงานของสมอง Brain Based Learning มีการส่งเสริมวินัยเชิงบวก และการสร้างบุคลิกและอุปนิสัยที่ดีงามสำหรับเด็กปฐมวัย นอกจากนี้ยังปลูกฝังหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีพื้นที่ให้เด็กลงมือทำกิจกรรมแบบ Active Learning ระบุมาตรฐาน คุณลักษณะที่พึงประสงค์ของหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ระบุประสบการณ์สำคัญที่สอดคล้องกับกิจกรรม และส่งเสริมพัฒนาการเด็ก มีการกำหนดจุดประสงค์ที่แสดงผลการเรียนรู้ที่คาดหวังตามมาตรฐานหลักสูตร มีการระบุไอคอนที่แสดงทักษะต่างๆ อี เอฟ และ บี บี แอล ทางพว.ยังจัดทำแผนการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ที่ใช้เป็นแนวทางในการวางแผนการจัดการเรียนการสอน ช่วยอำนวยความสะดวกให้ครูผู้สอนได้จัดกิจกรรมให้กับเด็กอย่างหลากหลาย ผ่านระบบการทำงานของสมอง Brain Based Learning ทางพว.ได้จัดทำตารางวิเคราะห์ โดยอำนวยความสะดวกให้ครูผู้สอน เพื่อให้ครูผู้สอนเห็นภาพรวมของมาตรฐานคุณลักษณะที่พึงประสงค์ ตัวบ่งชี้ สภาพที่พึงประสงค์ และสาระการเรียนรู้ตามหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่เชื่อมโยงกับชุดกิจกรรม ชุดเสริมประสบการณ์ระดับปฐมวัย ตาราง หก กิจกรรมหลักประจำสัปดาห์ กิจกรรมเสริมประสบการณ์ หรือกิจกรรมในวงกลม กิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ กิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ กิจกรรมการเล่นตามมุม กิจกรรมการเล่นกลางแจ้ง และเกมการศึกษา ครบทุกหน่วยการเรียนรู้ โดยได้ระบุรายละเอียดของกิจกรรมไว้ใน ดี วี ดี แผนการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ที่ละเอียด ครบถ้วน ดีและสมบูรณ์ที่สุด เป็นแผนหน้าต่อหน้า ด้านซ้ายเป็นชุดกิจกรรม มีคำอธิบายไอคอนต่างๆ การบูรณาการ สตีม อี เอฟ และ บี บี แอล ด้านขวาเป็นแผนการจัดประสบการณ์การเรียนรู้
สวัสดีค่ะเด็กๆ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับอ่ะวันนี้ครูโยมีปริศนาคำทายจะมาถามเด็กๆ อยากเล่นไหมคะ
ขั้นนำ ครูทายปริศนาคำทายเด็ก
ไหนใครอยากเล่นเกมยกมือขึ้น ห้ามแอบดูนะอ่ะใครที่นั่งเรียบร้อยเดี๋ยวจะให้เล่นเกม เอ๊ะใบบุญจะได้จะได้เล่นเกมไหมนะอ่ะพร้อมไหมคะ ฟังดีๆนะ ใครพร้อมแล้วเปิดหู เปิดตา ฟังคำถามดีๆ คำถามแรก
ปริศนาคำทาย ตัวฉันคือใคร
ตัวฉันคือใคร หูใหญ่มีงวง ตัวอะไรนะหูใหญ่ๆแล้วก็มีงวงด้วย
ช้าง
โอ้ช้างหรือเปล่าอ่ะนับพร้อมกันสิว่าใช่ช้างหรือเปล่านับหนึ่ง
สอง
สาม
คือใครคะเด็กๆ คำตอบคือ ช้าง
ช้างไหมคะช้างถูกต้องปรบมือให้น้องเสือหน่อย อ่ะคำถามต่อไป ตัวฉันคือใคร เขี้ยวใหญ่คอยล่าเนื้อ
ช้าง
ตัวอะไรกินเนื้อ
ช้าง
ตัวอะไรคะ
เสือ
อ่ะใบบุญบอกว่าช้างน้องเสือบอกว่าเสือใช่ไหมอ่ะตัวอะไรเขี้ยวใหญ่ล่าเนื้ออ่ะนับหนึ่ง
คำตอบคือ
สอง
เสือ
สาม
เสือ
ตัวอะไรคะ
เสือ
เสือร้องยังไง โอ้เดี๋ยวเด็กๆดูไปแล้วเมื่อกี้มีตัวอะไรบ้างนะ
ขั้นสอน เด็กและครูสนทนาร่วมกันเกี่ยวกับสัตว์ในปริศนาคำทาย
ช้าง
ช้างมีลักษณะเป็นยังไงคะ
มีเขี้ยว
มีเขี้ยวเหรอ จมูกเป็นไงงวงเป็นยังไงคะ
ยาวมันไม่มีเขี้ยว
งวงยาว มีหูไหม
มีหูใหญ่ใหญ่
ไม่มี โอ้หูใหญ่แล้วตัวเขาใหญ่ไหมคะ
ใหญ่
อืม ตัวสุดท้าย เอ๊ะเหมือนใครนะชื่อเหมือนใครนะ
เสือ
เสือร้องยังไง
เสือหล่อ
คุณครูจะมีบัตรภาพสัตว์ต่างๆ มีทั้งรูปช้าง ปู วัว และเสือ วางคว่ำไว้บนโต๊ะ เมื่อเด็กๆหยิบภาพขึ้นมา จะต้องแสดงท่าทางสัตว์ชนิดนั้น
อ่าเดี๋ยวคุณครูโยจะคว่ำแผ่นป้ายไว้แบบนี้
จืด
ใครหยิบแผ่นไหนขึ้นมาต้องทำท่าสัตว์ชนิดนั้น คนแรกที่นั่งน่ารักจะได้หยิบก่อน ชี้เหมาะ ชี้เหมาะเหมาะ ชี้คนไหนนะถึงจะเหมาะ ชี้น้อง ใครที่นั่งเรียบร้อย
ใบบุญ
ใช่หรือเปล่า
เสือ
ชี้น้อง ชี้น้องอใบบุญสิถึงจะเหมาะน้องใบบุญหยิบไปหนึ่งใบ ได้อะไร ได้อะไรคะ โชว์ให้เพื่อนดูซิได้อะไร เป็นรูปอะไรคะ
ตับปูดำ
จับปูดำ อ่ะ ไหนโชว์โชว์ อ่า ได้ตัวอะไรคะ
ปู
ปู
ดำ
ทีนี้ ใบบุญก็ต้องทำท่าอะไร
ปู
ปู อ่ะไหนทำท่าปูหนึ่งสองสาม นี่ใช่ไหม เดินด้วย เดินด้วย เดิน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 อ่ะโอเค เดินกลับมา ปูเดินกลับมา อ่ะเก่งมากปรบมือให้ใบบุญหน่อยค่ะ เหมยเหมยเลือกหนึ่งใบ น้องเหมยเหมยจับได้รูปอะไรโชว์ให้กล้องดูหน่อย ตัวอะไรคะ
เสือ
เสือ เสือทำท่ายังไงเอ่ย เหมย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 ทำท่าเสือสิ
เอก
เนี่ยแหวะ เออ
เก๊
น่ารักมาก อ่ะปรบมือให้ตัวเองหน่อย
ขั้นสรุป เด็กและครูสรุปร่วมกันเกี่ยวกับลักษณะของสัตว์
อ่ะ เนี่ย ตัวอะไรคะ
บัว
วัวมีกี่ขา
หนึ่งสองสามสี่
มีกี่ขาคะ
สี่
สี่ขาเหมือนกับช้างเลยใช่ไหม แล้ววัวร้องยังไง
บอ
ต่อไปครูจะพาเด็กวาดภาพระบายสีในชุดกิจกรรม
หนึ่ง สอง สาม อ่า วันนี้คุณครูโยมีกิจกรรมมาให้เด็กๆทำหน้านี้ เมื่อกี้ที่เราดูไปเลย นี่มีตัวอะไรบ้างคะ เสือ มีตัวอะไรบ้างครับ
ช้าง
ช้าง
วัว
ใบบุญใบบุญอันนี้ตัวอะไร ตัวอะไรคะ
มอ
โมคือตัวอะไรอ่ะ วัว อันนี้ตัวอะไรคะ ตัวอะไรไหมเหมย
ปู
ปูเก่งมาก อ่ะตัวสุดท้ายตัวอะไร
เสือ
เสือมีสัตว์ทั้งหมดกี่ตัว สี่ตัวนับดิหนึ่ง
หนึ่งสองสามสี่
สี่ตัว เด็กๆชอบตัวไหนมากที่สุด
เราชอบตัวนี้
ใบบุญชอบตัวไหนคะ ชอบเสือเหมือนกันนะน้องน้องเหมยเหมยชอบตัวไหนคะ ชอบปู อ่ะใครชอบปูใครชอบเสือคุณครูโยจะให้
เสือ
เด็กๆวาดลงในนี้เห็นไหม
ปูชอบเสือชอบเสือ
อ่ะใครชอบตัวไหนวาดลงในนี้เลย โอเคไหมคะ อ่ะ
ก็เลย
ตัวอะไรเนี่ย เหมยมานี่มานี่ ระบายระบาย
พิเศษ นวัตกรรม คิว อาร์ Code ที่ทางพวของเราได้จัดทำใส่ในแผนการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ มีทั้งภาพและเสียงประกอบ เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับครูผู้สอน นำไปใช้ในการจัดกิจกรรมให้กับเด็ก ที่มีทั้งนิทาน เพลง คำคล้องจอง และปริศนาคำทาย โดยใช้โทรศัพท์มือถือสแกน เพื่อรับชมได้ทันที
เพื่อนใหม่ปากกว้าง วันนี้คุณพ่อคุณแม่มาส่งท้องฟ้าที่โรงเรียนแต่เช้า สวัสดีครับ คุณครูดาว คุณครูดาวเป็นคุณครูใหญ่ของโรงเรียนนี้ เมื่อถึงห้องเรียน ท้องฟ้าก็เก็บรองเท้าขึ้นชั้น
ชุดเสริมประสบการณ์ระดับปฐมวัย ตอบโจทย์และถือว่าคุ้มค่ามากในราคาเพียง สองร้อย บาท ที่ได้ทั้งชุดกิจกรรม หก เล่ม บัตรภาพที่นำไปใช้เป็นสื่อการเรียนการสอน และพิเศษ แผนการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ที่สมบูรณ์ที่สุด รวมถึงเกมการศึกษา บัตรภาพ บัตรคำศัพท์ ที่ครูสามารถนำไปจัดกิจกรรมให้เด็กได้